ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทั้งหลายมื้อนี้ผมมี ไก่แจ้นำเสนอให้พี่ให้น้อง เบิ่งชม ไก่ผมเป็นไก่ที่สวยงาม แต่ก่อนมันก็มีหลายดอก ผมก็ขายไปแหน่ บางตัวมันก็ ออกไปถนนหนทาง รถเหยียบตายก็มี มีทั้งไก่น้อยไก่ใหญ่นั่นล่ะ ไก่ผมก็มีหลายตัวอยู่ ไก่แม่นั่นมัน แมบ
กิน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 อย่าเขี่ยเล่น
ไปฟักไข่อยู่ ผมก็เลยบ่ถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวนี้เหลือแต่ไก่ผู้อยู่ สามตัว สี่ตัวตัวหนึ่งอยู่ นามันบ่ถูกหมู่ผมก็เอาไปเมี้ยนไว้พู้นอยู่นาพู้น เก่งกว่าหมู่ตัวนั้น มันตีหมู่ผมก็เลยเอาไปไว้นา กวนหมู่คัก เดี๋ยวนี้ ตัวผู้อยู่นี่สามตัว ตัวแม่ก็มีอยู่ดอกมันก็ ฟักไข่อยู่ในรังผมก็เลยบ่ถ่าย แต่ก่อนนั่น ไก่ผู้ ห้าตัวหกตัว ห้าหกตัวนี่ล่ะ แต่กิน แต่มันก็เชื่องนี่ล่ะ จับง่าย บายก็ได้ลูบคลำก็ได้ <laughs> ระวังตั้งแต่คนสิมาลักมาหลอยนั่นนี่เพราะว่ามัน คุ้นคนมันเชื่องคนดี เห็นคนนี่ แล่นใส่ แล่นมา จิกตีนจิกขาอยากให้เราจับอยากให้เราอุ้มบาย ไก่พวกนี้ งามอยู่ผมว่า นะเห็นบ่ตอดมือคน <laughs> จิกมือคนปับปับ ลูบคลำจั่งใดก็ได้ ตามจริงแล้ว มันก็ มักอยู่นำคนนั่นล่ะเบิ่งนี่เห็นจั่งซี้ล่ะนี่
ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแหน่เด้อครับพี่น้องเด้อ
ผมก็ให้อาหารมันเบิ่ง กลางสนามแหน่กลางเดิ่นแหน่มันก็มาลงมากินในหม้อนี่ล่ะ หม้อ อาหารหม้อข้าวสาร <laughs> เลี้ยงง่ายครับ ไก่แจ้ผม ถ้ามีไผสนใจก็อยากได้ลูกของมัน ผมก็มี ทักมาได้ครับ ผมสิลงเบอร์โทรใต้คลิปให้ ไข่มันก็ ตอนนี้กำลังฟักไข่อยู่ ก็ไข่มัน ถึงว่าขายก็บ่ได้แล้ว แม่มันฟักไข่แล้ว แม่มันกำลังฟักอยู่สองสามแม่อยู่ คาดว่าสิได้ลูกอยู่ประมาณจัก 10 กว่าตัวนี่ล่ะ ถ้ามันบ่เน่าบ่ฝ่อ
นี่ล่ะ ที่ผมเว้ามาสู่ฟังนี่แหละ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเด้อครับพี่น้องเด้อ
เก่ง
พอมี
แต่ก็บ่หนีจากหน้าบ้านดอก
ทำคลิป
ออกไปถนนแป๊บเดียวมันก็
ให้ออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง
กุ๊กนี่มันบ่รู้เรื่อง ที่ว่ากุ๊กกุ๊กกุ๊กนี่มันบ่รู้เรื่อง
คลิปต่อไปอาจ
มา มา มาแม่ มาแม่ ว่าซั่น วิ่งจั่นมาเลย
ฟาร์มหมูผมให้เบิ่ง
เข้าบ้านแม่
ผมก็บ่ทันได้ถ่ายฟาร์มหมูของผม
บ้านจั่นทันที รู้ภาษาคนกว่าหมา
ฟาร์มหมูป่านะครับ บ่แม่นฟาร์มหมูบ้านบ่แม่นฟาร์มหมูขาว
ไก่ ภาษาคนปานหมาว่ะ แต่หมา
ผมก็ยังบ่ทันได้ถ่ายให้เบิ่ง
ยังบ่ท่อมันอยู่
ก็มีแหน่ หมูป่าผมก็ได้
ให้กลับ แต่กลับบ้านเนาะ ออกไปนะ กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้ กลับบ้านเดี๋ยวนี้
ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
แล่นนำก้นคน
ครับ สวัสดี